ตอนนี้ไป มอง ไปจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย เตรียมตัวไหว้พระ กราบ ว่า ว่าพร้อมกันไปเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
วะ
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
หันนมยังพุทธ
จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเทอญ
กราบ ในวัด ของ หลวงพ่อเองวัดป่านาคำน้อยแห่งนี้ ทุกวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ จะมีการไหว้พระ อย่างนี้แหละ ไหว้พระ รวมกันไหว้พระ แต่ถ้าว่าเป็นวันธรรมดา ทั่วๆไป ก็ไม่มีการ ไหว้พระคือทำวัดเย็นของของใครของเรา ถ้าหากว่าวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำมารวมกันเพื่อจะได้ซ้อม ในการสวดมนต์เพื่อจะได้ให้ เข้ากันได้เราจะไปอยู่ณสถานที่ใดก็สวดมนต์ได้เพราะว่าเราได้ สอบซ้อมกัน ถ้าหากว่าเราไม่ได้สอบซ้อมกัน ก็ ทำให้การสวดมนต์ก็ไปคนละหนุบคนละหนับ เพราะนั้นวันแปดค่ำสิบห้าค่ำ พอเราจะได้มารวมกัน สวดสาธยายพร้อมกัน แล้วก็ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ต่างคนก็ต่างทำวัดของใครของเรา อันนี้คือ เป็นประเพณี แต่ถ้าหากว่าอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด ท่านไม่เคยไม่เคยพาทำวัด แปดค่ำสิบห้าค่ำ มีแต่ท่านเรียกประชุม ประชุมพระ พอได้เวลาท่านก็เวลาตอนนั้นนะประมาณหนึ่งทุ่ม หรือหกโมงครึ่ง ประชุมพระนะ ก็เรียกกันเขาว่าพร้อมกันแล้วก็มาประชุมพอพระมาพร้อมกันแล้ว องค์หลวงตาก็ขึ้น แสดงธรรม นั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งก็พูดธรรมะ อบรมพระ ในวัด จากแล้วก็ สองสามทุ่มสี่ทุ่ม ก็แยกย้ายกันกลับ แล้วก็ไม่มีการ ชวนสวดมนต์ท่านก็ให้องค์แต่ละองค์พอเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้ว ต้องสวดมนต์นะต้องไหว้พระนะ ต้องทำวัดเช้าเย็นของใครของเราก็รู้อยู่แล้วนะแต่ท่านลักษณะอย่างนั้นหลวงตาท่านสอน แต่พวกเราเนี่ย ทั้งพระใหม่พระเก่า ก็ เข้ามาถ้าว่าพระเก่าไม่ไม่พาดำเนิน ไม่แนะนำ พระใหม่ก็คงจะรู้ได้ยาก เพราะนั้นจึงวัดเราจึงมีการพาพระ ใหม่พระ พระเก่าร่วมกันทำวัดเย็น อย่างที่ได้เห็นในเมื่อทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการ กล่าวอบรมหรือว่าแนะนำวิธีการประพฤติปฏิบัติสำหรับ ผู้ที่เข้ามาใหม่แต่ก็ผู้ที่เข้าเก่ามาเก่าแล้วก็ได้เรียนได้ศึกษา ได้รู้แล้ว ในขณะที่ฟังถ้าสิ่งไหนที่รู้แล้วนะ ก็นั่ง เข้าสมาธิภาวนาไป ถ้าจนไหนที่ยัง ยังควรจะรับรู้รับทราบก็เออเอารับรู้รับทราบ แต่สำหรับพระใหม่ที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่รู้ ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวิธีการปฏิบัติ อันนี้ก็ต้องฟัง เพราะในการอบรม พระเณรเราจะไปอบรมแต่ธรรมะ ขั้นภาคปฏิบัติเรื่องสมถะและวิปัสสนาทีเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องย้อนมาหา ผู้ที่เข้ามาใหม่เรื่องกฎระเบียบเรื่องศีลและวินัย การอยู่ด้วยกัน จากนั้นก็ เมื่อศีลและวินัย พอสมควรแล้วก็เรื่องเข้าสมาธิ วิธีการแนวความคิด จะระงบ จะทำยังไง ใจของเราจึงไม่ฟุ้งไม่ปรุงไม่ไม่ซ่าน ถ้าคนเราจิตใจปรุงฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาก็หาความ สงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ ถ้าว่าพวกเรา ทำจิตใจให้สงบจิตใจให้นิ่งได้ ก็จิตใจใจของเราจะได้รับความสงบร่มเย็นเป็นสุข ตามหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี อันนี้ก็คือวิธีการ อบรมหรือว่าวิธีการประพฤติปฏิบัตินะ ในวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลยิ่ง คณะ ทูลคณะหม่อม และก็คณะ พระใหม่ที่ได้บวชในวันนี้ ได้มาร่วมมารวมกันสวดมนต์ไหว้พระ ในวันนี้ ว่าเป็นถือว่าเป็นวันเป็นวันมงคลของวัดเรา ต่อนนี้ไป อาตมาภาพจะได้ แนะนำวิแนะแนว สำหรับภาคปฏิบัติเรื่องจิตภาวนา จะไม่พูดอย่างอื่น จะพูดเรื่องจิตภาวนา แนวแถวสายหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นท่านได้นำสั่งสอนอย่างไร ในขณะที่ศิษยานุศิษย์พระเณรลูกหลาน เข้ามาอบรม แต่อันดับแรกท่านก็ไม่เคยปล่อยปล่อยปะละนะเรื่องทำวัดไหว้พระ คือเราต้องรำลึกถึงบรมครูคือพระพุทธเจ้า เพราะนั้นก่อนที่จะนั่งสมาธิเราต้องไหว้พระก่อน ถ้าอยู่ตามลำพังกราบพระสามครั้ง กราบครั้งที่หนึ่งนึกพุทโธคือกราบไหว้พระพุทธเจ้า กราบครั้งที่สองว่าธัมโมคือกราบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า กราบครั้งที่สามว่าสังโฆ ระลึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ในเมื่อกราบถึงสามครั้งแล้ว หลวงปู่ล่าที่เป็น อาจารย์ของอาตมาภาพได้บอกว่าให้ ยกจบขึ้นบนศีรษะเอายกมือจบบนศีรษะ ให้นึกว่านิพพานัง <coughs> ให้นึกในใจว่านิพพานังด้วย คือพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานัง การกราบการไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ไม่ได้กราบไหว้พอเป็นพิธี กราบไหว้เพื่อหวังความพ้นทุกข์ ไม่ขอไม่มาขอไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก ขอให้ถึงบรมสุขคือพระนิพพาน หลวงปู่ท่านสอน จากนั้นก็ พอไหว้พระจบแล้วก็ จากนั้นก็ไหว้พระนะบรรยายอรหังสวาคาโตสุปฏิปโน แล้วก็นะโมตัสสะภะคะวะโต จะได้เพียงแค่นี้ก็พอ และได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดี เสร็จแล้วแต่อย่าลืมแผ่เมตตานะแผ่เมตตาเนี่ยจำเป็นทุกครั้ง แผ่เมตตาเนี่ยคือว่าข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่น ดวงใจดวงอื่นๆ ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ อย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ทุกดวงใจทุกดวงวิญญาณด้วยเถิด อันนี้ใครข้าว่าให้มีเมตตาคนที่มีเมตตาในจิตในใจ ไปณสถานที่ใดนอนอยู่ณสถานที่ใด อยู่กับคนชุมชนกลุ่มใด จะไม่มีพิษมีภัยมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุข เพราะนั้นไปณสถานที่ใดให้มีเมตตานะ อันนี้ก็คือครูบาอาจารย์ พระเถระ ที่ได้ศึกษากับท่านท่านบอกว่าเราไปอยู่ในป่าดงพงไพ่ อยู่ในถ้ำอยู่ในหุบเหวไหนก็ตาม เราเนี่ยมีเมตตาอย่างนี้แหละข้าพเจ้าจงเป็นสุข ไม่ได้ ไปเบียดเบียนผู้ใดใคร ขอให้มีความสุขทั่วหน้ากันเพราะนั้นไปอยู่ณสถานที่ใดมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุข อันนี้ก็คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านได้นำสั่งสอนบอกกล่าว จากนั้นเมื่อไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งขัดสมาธิ เหมือนพระประธาน ขาขวาทับขาซ้าย จากนั้นประนมมือขึ้นระหว่างอกซะก่อน พอขาขวาทับขาซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกมือขึ้นระหว่างอกคือไหว้ครูซะก่อน คือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อีกรอบรอบหนึ่ง ประนมมือขึ้นระหว่างอกนึกพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ จากนั้นก็เอามือลงนะ พอเอามือลง ท่านนั้นกำหนดลมหายใจเข้า บริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธ แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่โคลนต้นโพในวันเดือนหกเพนนั้น ท่านไม่ได้บริกรรมว่าพุทโธนะ เพียงแต่กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก แต่หลวงปู่มั่นท่านบอกว่าสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าถ้ากำหนดลมหายใจเข้าออกเฉยๆมันหลุดได้ง่ายมันเผลอได้ง่าย มันหลงเงื่อนได้ง่ายควรจะสำทับกับพุทโธด้วยนะ เวลาหายใจเข้า บริกรรมพุท หายหายใจออกบริกรรมโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุท โธพุทโธ นี่แหละ แต่ไม่ต้องตามลมเข้าไปในท้อง และไม่ต้องตามลมออกไปข้างนอก ให้มีสติอยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้น เหมือนกับเรายืนอยู่ข้างประตู คนเข้ามาเราก็รู้ว่าคนเข้า คนออกไปเราก็รู้ว่าคนออก ไม่ต้องตามคนเข้ามาในศาลาแล้วก็ไม่ต้องตามคนออกไปข้างนอก นี่แหละวิธีการกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกแต่ให้สำทับกับพุทโธด้วยนะ นี่แหละอันนี้ก็คือกรรมฐานของหลวงปู่มั่นอันนี้เดี๋ยว แต่ถ้าว่าจิตใจมันทะเลถลายมันสลับไปอยู่ ให้บริกรรมพุทโธทีๆก็ได้ อันนี้ก็คือท่านบอกกล่าวอันนี้คือสมถะนะ สมถะคือทำจิตใจให้สงบ จิตใจให้เป็นสมาธิ ตะล่อมจิตให้เป็นสมาธิ อันนี้เรียกว่า สมถะ แต่ส่วนวิปัสสนานั้น เมื่อจิตสงบแล้ว นำมาพิจารณาอีกที่นึง อันนั้นต้องได้แนะนำสั่งสอนอีกต่อหนึ่งอันนั้นเรื่องวิปัสสนา แต่เรื่องสมถะเนี่ยนะเราจะทำจิตใจให้สงบ แต่บางคนก็บอกว่าเคยภาวนายุบหนอพองหนอได้ไหมก็ได้ สัมมาอรหังได้ไหมได้ แต่ว่า ทางว่าปฏิบัติตามแนวแถวสายหลวงปู่มั่นแล้วก็ ท่านให้ภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่แหละ เป็นเป็น ที่ท่านเป็นมาตรฐานแล้วว่าเป็น บอกกล่าว บรรดาศิษย์ ขององค์หลวงปู่ ไม่ว่าองค์ไหน ในช่วงที่ อาตมา ภาพเป็นพระน้อยพระหนุ่ม เกือบได้ทันเกือบทุกองค์ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ที่ท่านได้นำสั่งสอน หลวงลูกศิษย์หลวงปู่มั่นตั้งแต่หลวงปู่เทศนะ ก็เคยได้เข้าไปกราบท่านเคยไปอยู่ได้ฟังเทศท่านหลวงปู่เทศหลวงปู่ขาว หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อ่อนหลวงปู่กงมา แต่หลวงปู่กงมาไม่ทันแต่เคยเห็นเคยเห็นท่าน จากนั้นก็หลวงปู่แหวน หลายๆองค์ที่เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวหลวงปู่ลา เป็นลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงปู่มั่น แต่ไปฟังองค์ไหนท่านก็แนะนำสั่งสอนหลวงปู่มั่นสอนให้ภาวนาพุทโธนะ โดยมากครูบาอาจารย์ ทุกๆองค์ที่ได้เข้าไปกราบท่านท่านก็แนะนำเรื่องสมถะแล้วก็ ให้ภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธ อันนี้ก็คือ กรรมฐานของหลวงปู่มั่นเพราะนั้นพวกเรา เข้ามาศึกษาในแนวแถว แนวแถวสายปฏิปทาหรือว่าสายแนวแถวของหลวงปู่มั่น เราควรจะยึดจุดนี้แหละ เพราะว่าเพราะว่าองค์หลวงปู่มั่น ท่านเป็นต้นตระกูลและอีกอย่างหนึ่ง แนวแถวของหลวงปู่มั่นเนี่ย ถ้าเราได้ศึกษาดูแล้วก็มันก็แนวแถวของ พระพุทธที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวทั้งหมด เพียงแต่ว่าสมถะเนี่ย พระพุทธองค์นั่งอยู่ที่โคลนต้นโพในวันนั้น วันเดือนหกเพนพระองค์ หาทำเลที่นั่งหันพระพักไปทางทิศตะวันออก ที่ ทำหญ้าคาเป็นบัลลังก์เป็นอาสนะนะ เอาอาสนะมาปูเสร็จแล้วพระพุทธองค์สิทธัตถะท่านก็ขึ้นเป็นนั่ง หันพระพักไปทางทิศตะวันออก จากนั้นพระองค์ท่านก็กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เป็นเป็นหลักนะจากนั้นพระทัย ใจของพระองค์ความรู้สึกนึกคิดของพระองค์รวมสงบลงเป็นหนึ่ง เมื่อจิตใจรวมสงบลงเป็นหนึ่งแล้ว เกิดความรู้พิเศษขึ้นว่าเกิดญาณทัศนะ ขึ้นมาในขณะนั้น ท่านระลึกชาติหนหลังได้ว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ อันนี้คือพระพุทธเจ้า เพราะนั้นหลักของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราศึกษาให้ดีแล้วตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิด ตัวที่เกิดคืออะไรคือใจคือตัวผู้รู้คือตัววิญญาณ ที่จะนำไปเกิดในภพภูมิต่างๆแต่ส่วนร่างกายของคนเราเนี่ยจะต้องทิ้งแน่ๆแตกตายสลายลงสู่ดินน้ำลมไฟ แต่ใจนั่นนะออกจากร่าง เดินเดินใจนั้นเดินทางต่อไปอีกแต่ส่วนจิตส่วนร่างกายน่ะทิ้ง อาตมาภาพก็เลยบอกว่าร่างกายเหมือนกับรถจิตใจเหมือนกับคนขับรถ รถกับคนขับรถรถจะไปได้ต้องอาศัยคนขับนี้ก็เหมือนกัน ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนกับรถนะ แต่จิตใจตัวผู้รู้นามธรรมเนี่ยเหมือนกับคนขับรถ แต่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านท่าน ท่านให้ความสำคัญเรื่อง โซเฟอร์มากกว่าโซเฟอร์มากกว่ารถนะ เพราะว่าโซเฟอร์ตัวนั้นสำคัญคือมโนปุพัง มโนปุพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมายาเรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ เพราะนั้นให้ดูใจเอาสมาธิจับใจดูที่ใจ ใจนั่นแหะเป็นตัวการที่สำคัญจะดีหรือจะชั่วจะเลวยังไงออกไปจากใจทั้งหมด คิดซะก่อนยังค่อยทำคิดซะก่อนยังค่อยพูด ถ้าว่า คิดดีได้รับการอบรมศึกษาที่ดีใจดีใจ ไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะใจดี คิดออกไป แล้วนะทำออกไปก็ดีไม่มีมีมีไม่มีโทษนะ ถ้าพูดออกไปก็ไม่มีโทษอีกเหมือนกัน เพราะนั้นท่านจึงให้อบรมทางด้านจิตใจคือสมาสมถะหรือสมาธินี่แหละ จะอบรมใจอย่างอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ นอกจากสมาธินะจะอบรมจิตใจได้ พอสมาธินิ่งนะพอนิ่งเข้าไปจึงจะรู้ รู้ตัว รู้รู้ตัวใจรู้ตัวผู้รู้นะ จากนั้นก็ เมื่อจิตใจเป็นสมาธิ นิ่งแล้ว ผ่านความสงบแล้ว รู้แล้วว่าใจเป็นยังไงกายเป็นยังไง จากนั้นก็ นำมาพิจารณา ทางวิปัสสนา หรือถอนกิเลสภายในจิตใจของเรา อันนี้แหละแต่ เรา อันดับแรกเนี่ยอยากจะให้ทำจิตใจให้สงบซะก่อน เรื่องสมาธิ ถ้าจิตใจเป็นสมาธิจิตใจสงบดีแล้วนะ เป็นพื้นฐานแล้วนะเมื่อนำมาพิจารณา ทางด้านปัญญาก็เป็นปัญญาที่แท้จริงแต่ถ้าว่าจิตใจยังไม่สงบ เลอะเลอะเลือนเลือนจะมาพิจารณาทางวิปัสสนาก็เป็น มันมันไม่ได้ มันเหมือนกับคนที่ว่าคนขาดสติ แล้วจะมาคิดตัวเลขลักษณะอย่างนั้นแหละ มันคิดไม่ได้เพราะมันเลอะเลอะเลือนเลือนมันหลงหลงลืมลืม มันสับสน แต่ถ้าว่าจิตใจมันผ่านความสงบผ่านความนิ่งมาแล้ว นำมาพิจารณาการกองไตรตรองด้วยเหตุผลอะไรก็เป็นเหตุผลที่แท้จริงนะ อันนี้เมื่อ อาตมาภาพได้ พูดเรื่องเกี่ยวกับสมาธิแล้วนะอยากจะให้พวกเราทดลองนั่งสมาธิดูนะ แต่ไม่ให้นั่งนานหรอกวันนี้เพราะทราบว่าทุกท่านเดินทางคงจะเดินเหนื่อย แต่ถ้าว่า ไม่ได้นั่งสมาธิจะเลยก็มันขาดขาดไปนะ เพราะนั้นอยากจะให้นั่งสมาธิ ดูเวลานั่งสมาธิขาขวาทับขาซ้ายเสร็จแล้วก็ปนมมือขึ้นระหว่างอกซะก่อน ไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นก็เอามือลงพุทโธธัมโมสังโฆเสร็จแล้วก่อน เราจะแผ่เมตตาก็ได้ในขณะที่นั่งนะ แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการปรารถนา อันนี้คล้ายๆว่าทำจิตใจของเราอ่อนโยน ทำให้จิตใจของเราไม่ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรไม่ถือโทษโกรธเคืองกับใครทั้งหมด ให้เขาเป็นช่วงที่ปล่อยวางขณะที่นั่งสมาธินะ ในเมื่อออกจากสมาธิแล้วนะ เราก็อุทิศส่วนกุศลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิในคราวนี้ครั้งนี้ ก็ขอให้เป็นพระ เป็นพลังเป็น เ เกื้อกูลหนุน การกิจการงานของข้าพเจ้าหรือตัวของข้าพเจ้า อย่าได้มีอุปสรรคนานับประการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น และก็ขอให้เป็น <coughs> อุทิศส่วน กุศลที่การนั่งสมาธิให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ขอดวงวิญญาณท่าน สิงสถิตอยู่ณที่ใดถิ่นใดก็ขอให้มีความสุข ทุกสถานที่ที่ท่านอยู่นั้นๆถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ญาติโกโหติกายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้เจริญยิ่งด้วย ลาภยศสรรเสริญสุขทุกๆท่าน สุขกายสุขใจทุกท่าน อันนี้คือเมื่อเราออกจากสมาธินะ พอเรา เป็น มอบบุญกุศลให้กับทุกทุกคน เพราะว่าในหลักของพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าการให้ทานร้อยครั้ง สู้รักษาศีล บริสุทธิ์ครั้งหนึ่งไม่ได้ บริสุทธิ์รักษาศีลบริสุทธิ์ร้อยครั้งสู้นั่งภาวนาทำจิตใจให้สงบครั้งหนึ่งไม่ได้ จิตใจ ได้รับความสงบจิตใจนิ่งจิตใจสงบเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าตัดกิเลส ในพระในพระทัยของพระองค์ได้กิเลสราคะโทสะโมหะ มีแต่เรื่องภาวนานะภาวนาที่ทำจิตใจให้ สงบแล้วก็ท่านก็ตัดกิเลส ราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจของพระองค์นะ เพราะนั้นท่านจึงถือว่าการภาวนาเนี่ย มีอานิสงส์มาก อานิสงส์ จากการจิตใจที่เราได้นั่งสมาธิภาวนาเพราะนั้นเวลาเราออกจากสมาธิทุกครั้ง เราลูกควรจะน้อม จิตอุทิศส่วนกุศลทุกครั้งเมื่อเราออกจากสมาธินะ เอาต่อนนี้ไปนั่งสมาธินะทีนี้นะดับไฟสักหน่อยก็ดีมันสว่างเกินไปว่ะ เอาไว้แต่ไฟข้างนอกมันมีแมลง แมลงมันมาตอมไฟแล้วมัน ทำให้ เอาไว้ไฟแต่ไฟข้างนอกกันนะ